ครับ สวัสดีครับ ท่านผู้ชม วันนี้ผมก็อยากจะมาพูดถึงเรื่อง ปูนขาวนะครับ ปูนขาว บางคนอาจจะมองข้ามไปนะครับ ว่า สรรพคุณอย่างไร นะครับ มันใช้ได้อย่างไรมีประโยชน์อะไรมั่งนะครับ ถ้าใครพลาดคลิปนี้นะครับ ท่านอาจจะพลาด เรื่องของการใช้ของฟรีเลยนะครับครับ เดี๋ยวผมจะ ฟรีอย่างไงนะครับ เดี๋ยวผมจะมาพูดทีหลังนะครับ ตอนนี้มาทำความรู้จักก็คำว่าปูนขาวนะครับ ปูนขาว นะครับ นี่ผมจะเอามา หว่านนะครับ คือพื้นที่นี้นะครับ ที่ผมเคย ถ่ายไป ทำให้ท่านผู้ชมได้ดูไปแล้วนะครับ ที่รถไถ เค อาร์ ที ไถเปิดหน้าดิน แล้วก็มาเปลี่ยน มาเสริมล้อเหล็กใส่ล้อยาง ไถนะครับนี่นะครับนี่ ก็ยังที่ดอกดาวเรืองก็ยังมีอยู่นะครับ ยังมีอยู่นี่ผมจะมาหว่านนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะมาพูดถึงเรื่องปูนขาวก่อนนะครับ ปูนขาวเนี่ยนะครับ หลายคนอาจมองข้ามนะครับ อาจมองข้าม ว่ามันเป็นปูนขาวธรรมดานะครับ ใช่เมื่อก่อนผมก็คิดอย่างนั้นนะครับ ถ้าเราพอมีความรู้พอคนนั้นพูดมั่ง คนนี้พูดมั่ง บางทีเราก็ศึกษาดูมั่งก็โอเคนะครับ แล้วผมก็ลืมไปนะครับ บางครั้งบางทีมันก็นานแล้วนะครับ ที่ การใช้ปูนขาวนะครับ ปูนขาวเนี่ยนะครับ หนึ่งคุณสมบัตินะครับ เท่าที่ผมมีข้อมูลอยู่นะครับ มีข้อมูลอยู่เนี่ยนะครับ หนึ่งคือใช้กัน เชื้อรานะครับ ใช้กันเชื้อรา เชื้อรานี่คือจำพวกเชื้อราเชื้อราในดินนะครับ เชื้อราในดิน นะครับ แต่เชื้อราทาง บนใบบน ต้นนี่ผมก็ยังไม่มั่นใจนะครับ แต่ก็มีหลายคนพูดเหมือนกันละนะครับ แต่ผมก็ไม่มั่นใจนะครับ เรื่องการเชื้อราอยู่ในดินเนี่ยนะครับ มันหนึ่งคือต้นเหตุให้ถ้าเรามาหว่านนะครับ คือปรับสภาพดินนะครับ ปรับสภาพดิน ปรับสภาพดินทำให้ ทำให้ดินเป็นทำให้ดินกรดดินเป็นกรดเนี่ยนะครับทำให้กลายมาเป็นด่างได้นะครับ คือกรดเนี่ย กรดก็คือความเค็มบางทีบางที่ดินเค็มนะครับ ที่ดินเค็ม แล้วผมจะมาหว่าน มาหว่านเนี่ยคือปรับ สภาพ ดินด้วยนะครับ ปีที่แล้วผมก็หว่านไปนะครับ ปีที่แล้วผมหว่านไปประมาณ ที่ผมหว่านไปประมาณร้อยตารางวาเนี่ยผมใช้ไปเจ็ดลูกเลยนะครับผมใช้ไปเจ็ดลูกเลย นะครับแต่ปีนี้ผมเอามาแค่ห้าลูกนะครับ เอามาแค่ห้ากระสอบกระสอบนึงก็ ยี่สิบโลนี่นะครับ กระสอบนึงยี่สิบโลนะครับ แล้วทีนี้นะครับ ที่ผมอยากจะมาพูดวันนี้นะครับหนึ่ง ในเมื่อ เรา มาหว่าน ที่กันเชื้อรานะครับคือการเชื้อราหรือฆ่าเชื้อราในดินเนี้ยนะครับ ครับ ข้อดีคือไป ฆ่า เชื้อราในดินฆ่าเชื้อราในดินแล้วเนี่ยนะครับจะทำให้พืช เราแข็งแรงขึ้นนะครับพืชแข็งแรงขึ้น ทำให้โตไวนะครับไม่ค่อยจะมีการเกิดโรค มีมีมีก็เป็นส่วนน้อยนะครับ ทำให้เกิดโรคส่วนน้อยนะครับ คำว่าไม่มีเลยนี่ก็ไม่ใช่นะครับมีก็ มันจะเป็นการ สูญเสียไปนะ มันก็อย่างเป็นพวกพวกโรคเน่าโคนเน่าพวกอะไรเนี่ยนะครับก็ช่วยได้เรา ใช้เชื้อราไปแล้วนะครับ ใช้ปูนขาวไปแล้วโทษทีโทษ <laughs> เออบังเอิญทำเชื้อรามานะครับ เนี่ยนะครับ หนึ่งปีที่แล้วก็หว่านไปแล้วนะครับถ้าหางที่ดีนะครับ นี่ทีนี้ผมพอมาเริ่มขั้นตอนหน่อยนึงนะครับถ้าหางที่ดีเนี่ยนะครับ ถ้าเรารู้ค่าของดินเราเนี่ยนะครับว่าดินเราเนี่ยเป็นกรดเท่าไหร่นะครับ เราสามารถปรับสภาพดินได้เลยนะครับ คำว่าปรับสภาพดินได้เลยว่าควรใส่เท่าไหร่ ต่อกิโลกรัมต่อไร่ต่อตารางวาต่อ ไอ ตารางเมตรเนี่ยนะครับพื้นที่หนึ่งไร่หนึ่งงานหรือ กี่วาเนี่ยนะครับก็ใส่ได้ สามารถใส่เท่าไหร่นะครับคำว่าใส่มาก เป็นอะไรไหมนะครับปีที่แล้วผมผมใส่มาเนี่ยนะครับบางทีมันตกเป็นกองอยู่นะครับ มันจะเป็น เกิด โทษต่อพืชหักไหมไม่เป็นนะครับไม่เป็นผมบอกได้เลยว่าไม่เป็นนะครับไม่เป็น นะครับ คำว่าไม่เป็นนี่ที่ผมบอกนี่คือ ตรงที่พืชเป็นต้นแล้วนะครับแต่เป็นเม็ดนี่ผมไม่ได้ฟันธงนะครับว่ามันมันจะมีหรือเปล่านะครับสำหรับพืชเล็กอยู่นะครับแต่ถ้าพืชโตแล้วนะครับแต่ถ้าพืชโตแล้วเนี่ยไม่มีผลนะครับผมลองมาแล้วผมรู้ได้ยังไงนะครับ ที่ตรงเนี้ยนะครับผมปลูกกะหล่ำปีนะครับ ผมปลูกกะหล่ำปีปีที่แล้วนะครับ พอผมปลูกกะหล่ำปีไปปั๊บ บังเอิญต้นนั้นนะนะครับที่ผมไปปลูกเนี่ย มันคงไปลงที่ตรง ตรงที่มันหกเยอะนะครับที่หกเยอะที่เป็นกองนะครับ เขาดูดขึ้นไปถึงใบเลยนะครับจะเห็นขาวเลยนะครับเห็นขาวโดยชัดเจนเลยนะครับ เป็นขาวเป็น เคลือบขาวสีขาวเลยนะครับตรงใบผักเลยนะครับทั้งยอดทั้งอะไรเป็นใบๆที่ออกมาช่วงนั้นนะเป็นเป็นสีขาวเลยนะครับ นี่แหละผมถึงเลยว่า เลยฟันธงมาจากความพินิจพิเคราะห์ของผมนะครับว่า เป็นอันตรายต่อพืชไหมไม่เป็นนะครับสำหรับพืชโตแต่ พืชเล็กที่หว่านเมล็ดนี่ผมผมไม่มั่นใจนะครับผมไม่มั่นใจตรงนี้นะครับ ครับ แล้ว ผมยังเห็นนะครับเมื่อก่อนนะครับเมื่อก่อนผมก็เคย เข้าออกโรงฆ่าสัตว์อยู่นะครับ แต่แต่แต่ไม่ได้ทำนะครับ หนึ่งปูนขาวเนี้ยนะครับเขาเอาไป หว่านโรงฆ่าสัตว์นะครับ นอกจากไปดับกลิ่นนะครับดับกลิ่นดับกลิ่นคาวนะครับไปล้าง ที่เขา ชำแหละ สัตว์เนี้ยนะครับผมไปเห็นนะครับก็ซึ่งว่า ปูนขาวตรงเนี้ยนะครับก็มีประโยชน์ไปฆ่าเชื้อตรงนั้นได้นะครับก็ผมเข้าไปก็ไม่มีกลิ่นจริงๆนะครับ นี่ก็ จะมาพูดคุยให้ ท่านผู้ชมได้ รู้ได้ชมกันนะครับบางคนก็อาจจะคิดไม่ถึงว่า เอ๊ะปูนขาวก็แค่ปูนขาวมันจะมีประโยชน์อะไรนักหนานะครับ ครับ แล้วทีนี้ ทำไมต้น ต้นคลิปทำไมผม ต้นเรื่องทำไมผมถึงบอกว่า ท่านอาจ ไม่ได้ชมคลิปนี้แล้วอาจจะไม่ได้ใช้ของฟรีนะครับ ผมให้มาดูตรงนี้นี่นะครับผมมีตัวนี้มาตัวนึงนะครับอันนี้นานละผมได้มาแต่บังเอิญผมไปค้นหาเจอนะครับนี่ นี่ ผมให้ดูมือชี้ก่อนนะครับนี่ เห็นไหมครับ กรมพัฒนาที่ดินนะครับ ทำไมถึงผมเอาตัวนี้มาเกี่ยวข้องนะครับ คือผม เอาตัวนี้เข้ามานะครับคืออยากจะบอก ให้ท่านผู้ชมเนี่ยนะครับ สามารถไปขอได้นะครับเนี่ยไปขอได้เลยนะครับกรมพัฒนาที่ดินนะครับแล้วแต่ละจังหวัดเนี่ยจะมีอยู่นะครับแต่แต่ว่าจะอยู่ตรงไหนก็ ให้ให้ไปศึกษาเอาเองนะครับให้ไปศึกษาเอาเอง กรมพัฒนาที่ดิน ผมต้องขยายความตรงนี้หน่อยนะครับคำว่ากรมพัฒนาที่ดินเนี่ยนะครับ ก็คงเข้าใจแล้วนะคำว่าพัฒนาเนี่ยนะครับผมผมย้ำตรงนี้นะครับพัฒนาเนี่ย เขามีให้หลายอย่างนะครับมีให้หลายอย่างเลยนะครับ มีทั้งตรวจวิเคราะห์ดินนะครับตรวจวิเคราะห์ดินเราจะเอาดินไปให้เขาตรวจก็ได้นะครับ แล้วก็พวก น้ำหมักนะครับน้ำหมักไล่ศัตรูแมลง หรือว่าเป็นพวกน้ำหมักที่ จะไปฉีดเร่งความโตเนี่ยเขามีให้นะครับเขามีให้ไปขอได้เลยไม่ได้เสียตังค์นะครับ คือบัตรประชาชนไปใบเดียวนะครับไปขอได้เลยไปเอาได้เลย แล้วก็ปูนขาวนี่นะครับปูนขาวเนี่ย เขามีให้เลยนะครับ เขามีให้เลย นะผมถึงถ้าท่านถ้าคลิปนี้ท่านอาจจะไม่ได้ใช้ของฟรีเขามีให้นะครับถ้าไม่หมดนะครับก็ลองไปติดต่อเขาดูนะครับให้ไปติดต่อเขาดู เขามีให้เลย ถ้ายิ่งเรามีใบ ใบวิเคราะห์ดินมาแล้วเนี่ยจะง่ายเลยนะครับเขาเขาจะจัดให้เลยแต่บางทีก็ เขาไม่ได้ให้เรามาเยอะบางทีก็ยี่สิบสามสิบสี่ห้าสิบกระสอบแล้วแต่มี มากมีน้อยนะครับ ไปขอได้เลยนะครับ แล้วทีนี้ ผมย้อนมา อันนี้ตัวย้อนมานี่กลับมานี่นะครับคือตัวเนี้ยนะครับ ท่านสามารถไปขอแล้วเอาไปฉีดหมักฟางได้เลยนะครับนี่ไปฉีดหมักฟางได้เลยนะครับไปผสมน้ำฉีดหมักฟางได้เลยนะครับนี่ ไม่ต้องไปเสียตังค์ซื้อนะครับ ถ้าใครอยู่ใกล้นะครับถ้าใครอยู่ใกล้ไปขอไปสอบถามเขาดูนะครับ เสือพอดอนะครับนี่ไอตัวนี้เป็นพอดอสองนะครับ มันจะมีพอดอสองพอดอเจ็ดพอดอห้าอะไรมั่งเนี่ยนะนะก็ไป พูดไปคุยไปถามเขาดูนะครับไปขอรับ ไปขอใช้บริการได้เลยนะครับฟรีถือบัตรประชาชนไปใบเดียวนะครับ แต่หาทางที่ง่ายที่สุดนะครับ มีสิทธิ์ที่จะได้นะครับแต่ผมบอกไว้ก่อนนะครับเพราะผมเคยไปติดต่อหลายหนละถ้าไม่มีคนใคร เราไม่มีคนรู้จักอยู่ในนั้นนะ ถ้าเราไปคนเดียวเนี่ยค่อนข้างจะไม่ค่อยได้นะครับจะได้ยากได้ยาก เพราะฉะนั้นให้รวมกลุ่มกันไปจัดคนไปห้าคนสิบคนนะครับ ห้าคนสิบคนไปเนี่ยถ้าเราไปไปเป็นกลุ่มอย่างเงี้ย สามารถมีสิทธิ์ได้ได้ถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับแต่ถ้าไปคนเดียวนี่ห้าสิบ ห้าสิบนะครับ ถ้าเราไม่มีคนรู้จักอยู่ในนั้นนะครับผมเคยไปติดต่อหลายทีละนะครับสำหรับที่เขตที่บ้านผมนะครับ นี่ก็ผมเพิ่งก็อยากจะมาแนะนำนะครับ เนี่ยนะครับไปย่อยฟาง ย่อยอีดิดอีเด้งนะครับ ไปขอได้เลยไม่ต้องเสียตังค์นะครับ ไม่ต้องเสียตังค์ หนึ่งซองเนี่ยก็สามารถฉีดได้หลายถังที่เราสะพายอยู่นะครับ อย่างน้อยๆก็ สี่ห้าถังขึ้นนะครับต่อต่อต่อหนึ่งซองเนี่ยนะครับต่อหนึ่งซองเนี่ยนะครับ ซึ่งผมก็อยากจะมาบอกเล่าตรงนี้นะครับหลายหลายหลายคนจะไม่รู้นะครับหลายคนจะไม่รู้แล้วผมก็ยัง ไม่ค่อยจะได้ พูด ไปไหนนะครับเนื่องจากที่คนสนิทที่เชื่อกันหรือที่ผมพาไป รับบริการนะครับ นะครับมีหลายอย่างลองไปติดต่อเขาดูนะครับถ้าใครบางที่นะที่บ้านผมเนี่ยนะครับผมยกตัวอย่างที่บ้านผมก่อนนะครับ ที่บ้านผมเนี่ยอย่างถ้าใครขุดสระหรือขุดบ่อน้ำเนี่ยถ้าต้องการหญ้าแฝกเขาก็มีให้นะครับ เขามีให้นะครับ ก็ผมอยากจะแนะนำว่าแล้วแต่ละพื้นที่ก็ลองให้ไปติดต่อเขาดูว่าเราอยากได้อยากได้อะไรมันมีอะไรไหมนะครับ แล้วก็ อีกอย่างหนึ่งที่ผมเห็นที่ผมเคยไปขอนะครับ ปอเทืองนะครับเมล็ดปอเทืองนะครับ บางคนก็รู้บางคนก็อาจจะไม่รู้นะครับปอเทืองที่เป็นปุ๋ยพืชสดหว่านบำรุงดินนะครับมีเขามีให้นะครับที่ เฉพาะที่จังหวัดที่ผมอยู่เนี่ยนะครับแต่ไม่ทราบว่าที่อื่นจะมีหรือเปล่านะครับ ก็ก็ก็น่าจะมีนะครับถ้าไม่มีก็อาจจะเป็นเม็ดถั่วเขียวถั่วเหลืองหรืออะไรก็ได้นะกก็ลองดูนะครับลองไปสอบถามเขาดูนะครับลอง ลองดูนะครับซึ่งเราไปถ้ามันไม่ไกลก็ไม่ได้เสียหายอะไรนะก็ก็ก็ลองดูนะครับ แต่ที่แน่ๆเนี่ยเสียพอดอเนี่ยไปเนี่ยผมผมบอก บอกได้เลยว่ามีให้แน่นอนนะครับมีมีมีแน่นอนตัวเนี้ยนะครับมีแน่นอน ตัวที่เสียพอดอสองพอดอสามพอดอห้าพอดอเจ็ดเนี่ยครับมีให้แน่นอนนะครับ อย่างน้อยๆแต่อย่างอื่นนี่ผมไม่มั่นใจนะครับ นี่นะครับก็คือว่าที่ผมเกริ่นไว้ใน ต้น ตอนต้นนะครับว่าท่านพลาด คลิปนี้ท่านอาจจะพลาดได้ใช้ของฟรีนะครับก็ผมก็อยากจะมาบอกเล่าแบ่งปันที่สิ่งที่ดีๆ กับท่านผู้ดูผู้ชมนะครับ ครับก็อย่าลืมนะครับไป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 ดูไปสอบถามเขาดูนะเน้นนะครับผมก็เน้นไปสอบถามเขาดูนะครับ กรมพัฒนาที่ดินนะครับนี่นี่ดูตรงนี้ ต้องเข้าใจนะครับนี่ กรมพัฒนาที่ดินไม่ใช่กรมที่ดินนะครับไม่ใช่กรมที่ดิน ไม่ใช่กรมที่ดินนะลงท้ายเหมือนกันแต่คำนี้มันกรมพัฒนาที่ดิน กรมที่ดินนั่นเขาเกี่ยวกับเอกสารสิทธิ์ของที่ดินนะครับ ไอ้นี่กรมพัฒนาที่ดินนี่เขาเขาคือ เป็นหน่วยงานเขามาช่วยการพัฒนาการฟื้นฟูของดิน ด้านการเกษตรกรอย่างนี้นะครับ ไม่ไม่ใช่กรมที่ดินนะครับจำให้ดีนะครับจำให้ดีไม่ใช่กรมที่ดิน กรมพัฒนาที่ดินนะครับอันนี้คำว่ากรมนี่มีเหมือนกันแต่ตัวนี้มันมี พัฒนาที่ดินนะครับ อย่าลืมนะครับ ครับทีนี้ ผมกลับมานี่นะครับแล้วผมผมจะหว่านหว่านปูนขาวเนี่ยนะครับปูนขาวเนี่ยที่ผมว่าวัน ผมเอามาห้ากระสอบเนี่ยนะครับห้ากระสอบก็ร้อยโลพอดีนะครับร้อยโลพอดี ผมก็จะมาหว่านมาหว่านแล้วก็ คาดคาดกบนะครับ คาด หว่านแล้วก็คาดกบเลยแล้วก็เตรียม ร่องขึ้นปลูกผักนะครับเนี่ยก็ดู ไม่ทราบเห็นหรือเปล่านะครับผมก็วางเรียงไว้แล้วนะครับนู่นก็อีก สามลูกนะครับ ครับ ครับหรือว่า ถ้าอย่างไงก็ ฝาก มีคำติชมหรือมีคำถามอะไรก็ ให้ส่งมาท้ายคลิปนี้ได้เลยนะครับ ถ้าผมได้เห็นก็ผมก็จะตอบให้นะครับหรือท่านที่มีความมีคำถามหรือมีความสนใจหรือมีคำแนะนำอย่าง ใดอย่างหนึ่งก็ให้ ฝากไว้ตรงท้าย คลิปนี้ได้เลยนะครับถ้าท่านไม่มีความรู้อะไรเลยเนี่ยท่านเสียตังค์แน่นะครับผมเพิ่งบอกเลยห้ามห้ามห้ามเด็ดขาดเลยนะครับห้ามเอาเครื่องไปหว่านนะครับ เครื่อง หว่านข้าวเครื่องหว่านปุ๋ยเนี่ยนะครับ ถ้าหว่านปั๊บนะฮะ เจอปัญหาอันดับแรกเนี่ยนะครับ ต้องได้ล้างขบูแน่นอนเลยนะครับล้างแน่นอนเลยขบูเนี่ยนะครับแต่ว่าแต่ว่ามันจะมากจะน้อยก็ก็แล้วแต่นะครับ เพราะเขาเป็นผง เครื่องพวกนี้มันใช้ใบพัดนะครับใบพัดเป่าลมออกนะครับเพราะฉะนั้นก่อนลมจะออก ไปทางข้อมันก็ต้องดูดเข้านะครับนี่แหละคือปัญหานะครับผมเลยห้ามห้ามทำให้ใช้มือหว่านเอานะครับ ห้ามใช้เครื่องโดยเด็ดขาดนะครับห้ามใช้นะครับ ถึงจะเป็นช่างไม่เป็นช่างนี่ผมผมขอห้ามไว้ก่อนนะครับ กลัวจะเกิดความสูญเสียมาทีหลังนะครับมันจะไม่คุ้มนะครับ ผมอยากจะบอกผมจะเน้นเรื่อง ไม่ให้เกิดความผิดพลาดนะครับผมพยายามนะครับ ตรงนี้ข้อดีข้อเสียอะไรผมจะพยายามผมจะไม่พูดถึงเรื่อง ข้อดีข้อเด่นมากมายนะครับข้อดีข้อเด่นเนี้ยนะครับ แต่ละอย่างเนี้ยมีคนพูดกันเยอะละนะครับพูดกันมากมายเลยนะครับแต่ข้อเสียเนี้ยจะไม่ค่อยมีคนพูดนะครับ ครับก็ประมาณนี้นะครับ